สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ HUAHIN นะคะ ก็คือ ยมมากไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะแบบ มีชีวิตชีวากว่านี้ก็คือแกฉันอะ ออกจากบ้านตั้งแต่ 8:40 ตอนแรกตอนที่อยู่บ้าน Google Map บอกว่าฉันจะมาถึงHUAHIN อะ 18.35 พอถึงโคราชน้ำท่วม รถเล็กอย่างฉันก็หวั่นใจจะผ่านมาได้ไหม เข้ากรุงเทพฝนตกรถติดฟ้าครึ้มแล้วคือปิดฟิล์มมืดมากสายตาฉันก็ไม่ดีด้วยนะคะรถตอนคืนไม่ค่อยได้เพราะว่าตาแบบมองในที่มืดไม่ค่อยชัดแล้วก็สู้แสงแบบแสงไฟแสงรถสวนเงี้ยไม่ค่อยได้แกแล้วคือแบบนรกมากเวลาที่มันกำหนดก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจาก 18.35 เป็น 19.20 19.45 20.20 20.48 31.02 31.23 21.23 และฉันมาถึงจริงๆคือ 21.39 13 ชั่วโมง ขับรถจากบ้านมาHUAHIN 13 ชั่วโมง ฉันมาHUAHIN วันนี้วันที่ 3 ตุลา ก็คือก่อนหน้านี้ฝนที่HUAHIN ไม่ตกเพิ่งมาตกเมื่อคืนที่แล้ว เมื่อคืนเนี่ยเที่ยงดึกดึกเที่ยงคืนตีหนึ่ง ก็มาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้ พระพิรุณจะรักหรือจะเกลียดฉัน นี่ก็ไม่น่าจะได้อะไรแล้วอาบน้ำนอนดีกว่า บาย Good morning นะคะ เช้าวันนี้ ตั้งปลุกตั้งแต่เช้าและ6-7 โมงแต่ ฝนตกฝนปรอยทำอะไรไม่ได้เลยก็เลยรอไปกินข้าวตอน9 โมงนะคะ ตอนนี้ ฝนก็น่าจะ หยุดบ้างแล้วล่ะมั้ง ยังไม่ได้ทำอะไรเลย คิดดีว่ากินข้าวเสร็จแล้วจะทำอะไรต่อ ถ่ายรูปไหม หรือไปคาเฟ่ หรือไปอุทยาน โอเคไปกินข้าวกัน ห้องอาหารก็คือ โล่งมาก เขาให้กินข้าวเป็นรอบๆนะคะ ตอนเข้ามาเช็คอินเนาะเขาจะถามว่าวันนี้กินข้าวกี่โมงกี่โมงก็เลือกเลย วันนี้ฉันเลือกรอบ9โมงถึง10โมงพรุ่งนี้ฉันเลือกเป็น10ถึง11แดดดีมากภาวนาอยู่ทั้งวันเถอะขอร้อง เอาละค่ะ หลังจากที่ดิฉันก็ไปถ่ายรูปเล่นมาแล้วสักชุดสองชุดนี่ก็เปลี่ยนอีกแล้ว ไปคาเฟ่หน้าที่พักนะคะ ดริปริมเล และตอนนี้นะคะดิฉันก็ได้มาถึงอุทยานแล้วเรียบร้อยเปลี่ยนชุดเป็นแบบ เกงขายาวแต่งตัวเรียบร้อยนะคะเป็น ทัวริสต์ที่ดี ไปค่ะเข้ามาจากฝั่งนู้นนะคะดิฉันก็รถไปจอดตรงนี้แล้วก็เดินมาตรงนี้ หน้าอาคารตรงเนี้ย จะมีเนี่ยค่ะจุด รับส่งผู้โดยสารพาเราไป นู่น จริงๆก็ต้องบอกเลยนะว่ามาหัวหินครั้งนี้ไม่ได้มาเที่ยวเป็นหลักนะหลักๆคือฉันมาแก้บน นี่คือสถานที่แก้บนของฉันอุทยานราชภัฏ ประเด็นก็คือตอนสมัยอยู่แบบปี2มาที่เนี่ยกับที่บ้านก็ขอไงขอจบ6ปีตามหลักสูตรนะคะไม่อยากซิ่วไม่อยากตกไม่อยาก โดนท้ายไม่อยากอะไรทั้งนั้นก็เลยขอไว้บอกว่าเดี๋ยวถ้าจบแล้วมีโอกาสก็จะกลับมาไหว้อีกครั้ง จริงๆขอไว้2ที่ขอพระนเรศนี่แหละขอที่อุทยานราชภัฏที่หนึ่งแล้วก็ดอนเจดีย์ที่สุพรรณอันนั้นตอนไปฝึกงานตอนปี6ช่วงปี62ก็ขอเหมือนกันขอพระนเรศอีกเหมือนกันทริปนี้ก็เลยเป็นทริปแก้บนนะคะกลับมาไหว้คือทั้งสองที่ก็พูดเหมือนกันว่าถ้าจบ6ปีจะมีโอกาสจะกลับมาไหว้ตอนที่ขออยู่ที่สุพรรณก็บอกว่าถ้าเกิดว่าผ่านแล้วจบแบบตามหลักสูตร6ปีก็จะกลับมาไหว้อีกครั้งซึ่งฉันจบไปตั้งแต่ปี62นี่65แล้วฉันก็แบบ เพิ่งจะได้มาแก้นะคะเพิ่งจะได้มีโอกาสกลับมาไหว้ใช้คำนี้ดีกว่าเนาะ ตอนนี้รถได้เอาเรามาจอดลงตรงซุ้มตรงนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะอยู่หน้าอุทยานเลย ก็จะมีลงนามถวายพระพร ตู้บริจาคแล้วก็เอาพวงมาลัยมาไหว้ตรงข้างๆตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป กล่าว คำของเรานะคะแล้วก็ถ่ายรูปแบบนักท่องเที่ยวหนึ่งกลุ่ม นี่นะอันนี้คาถาบูชาก็จะมีแบบบูชาแต่ละพระองค์ เราขอพระนเรศแล้วเราก็มาไหว้พระนเรศกันนะคะ แล้วตอนนี้ทุกคนก็คือขึ้นรถรางกลับหมดแล้วเหลือแต่ฉันมัวแต่ถ่ายรูปเล่นดูดิ สวยนะ วิวอ่ะ ก็รอรถรางรอบต่อไปนะคะนี่เขาอันนี้ถ้าเราแบบว่าเหมือน บริจาคเงินสมทบทุนอะไรเงี้ยเขาก็จะให้ โปสเตอร์มานะคะก็กลับไปไว้ให้ยายดูที่บ้านยายฉันชอบมาก ยมมากนะคะ จริงๆว่าจะไปคาเฟ่ต่อแหละแต่ว่า มันจะ4 โมงแล้วอะคือตอนนี้มันกำลังมีแดดเดี๋ยวฉันจะกลับที่พักนะคะเรามีชุดสต็อกอีกเป็นแบบเกือบ10 ชุดต้องรีบไป ถ่ายรูปให้หมด
Let's go.
ทุกคนพระอาทิตย์ตกที่HUAHINสวยมาก ก่อนอันนี้สวยกว่านี้แต่ฉันแบบเล่นน้ำเพลินไปหน่อย ไม่ได้แบบมาทะเลตั้งแต่นู่นแหละเกาะกูด คิดถึงทะเลมากไม่ไหวคิดถึงไม่ไหว แปลงร่างแล้วนะคะหลังจากที่ถ่ายรูปไปหลายเซตแต่ว่ายังไม่หมดยังเหลือชุดขนขาวๆฟูๆแบบหนาวๆเลยอ่ะหนึ่งแล้วก็บิกินี่อีก ม่วงเขียวเหลือง อีก4 ชุดค่ะเพราะว่าเวลาไม่ทันเมื่อเช้าตื่นมาครึ่งเช้าไม่ได้อะไรเลยจนบ่าย 2ก็เพิ่งมาเก็บเอาตอนบ่าย 3พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็คิดอยู่ว่าจะตื่นไหมตอนเช้าฝนจะตกไหม เอาใจช่วยน้องด้วยนะคะทุกคนสั่งกับข้าวไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันฉันกิน ตำปูมา อีกอันอื่นไม่รู้จะกินอะไรอ่ะมันมีแต่แบบเป็นกับซึ่งไม่น่าหมดก็เดี๋ยวกินคู่นี้ก่อน เอาล่ะเพื่อนสาวความบันเทิงได้เกิดขึ้นแล้วปูนึ่งค่ะกูนึกว่าปูสดปูนึ่งค่ะ มึงกูอยากกินปูสดกูได้กินปูนึ่งเครียดแล้วเครียดแล้วนี่คืออะไร ให้อาหารยีราฟในซาฟารีเหรอ มึงกูอยากกินปูสด ปูอร่อยมาก เป็นปูนึ่งแต่ก็อร่อย แค่คิดดูว่าถ้ามันสดมันจะอร่อยแค่ไหน ทำไมฉันไม่ได้กินสดนะ พรุ่งนี้มาแก้มือกินแบบสดได้ไหมวะ ตำเป็นตำไทยที่แบบไม่หวานจัดเปรี้ยวนิดๆ ไม่นิดแล้ว บันเทิงมากฉันจะขับรถออกมาเซเว่นซื้อน้ำซื้อขนมเจอร้านนวดกูเข้าก่อนเลยจ้ะน้ำเอาไว้ทีหลัง ไปนวดก่อนนะคะ จบแล้วนะคะ1 ชั่วโมง ไหนคะ ลิเด อ๋อนี่ไง อ่ะป้าย ลิเดนวดเพื่อสุขภาพดิฉันมาเจอคุณพี่กันพอดีนะคะ ท่านนี้ มือหนักสะใจมากสบายมาก เอาแล้วร้านข้างๆก็มีหนึ่ง HUAHIN เฮลลิ่ง คือฉันอาจจะมาเซเว่นอย่างที่บอกนั่นแหละแล้วฉันไปติดอยู่ตรงร้านนวดตรงนั้น1 ชั่วโมงสบายสุดๆพูดเลยไปเซเว่น เช้าแล้วจริงๆฉัน <laughs> อุ้ยแสงดีมากคือลงไปกินข้าวถ่ายรูปเก็บตกมาแล้วนะคะตอนนี้ก็ 11 โมงจะครึ่งแล้วก็อาบน้ำเก็บของเพราะว่าต้องเช็คเอาท์ตอนเที่ยงเดี๋ยวเราจะไปสุพรรณต่อคือ map เนี่ยประมาณ4 ชั่วโมงเดี๋ยวมาดูกันว่า ฝนตกแล้วจะติดตรงไหนไหมก็คือภาวนาว่าอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยให้ฉันเดินทาง แบบดีๆเถอะ สภาพห้องก็คือสงสารแม่บ้านมากพูดเลยนะคะ นี่ยังอยู่ใน บิกินี่เหลืองอยู่เลย <laughs> แผลน้ำกันนะ นี่นะคะคือตอนปี6ก็คือปี62ฉันมาฝึกงานนะคะ ก็คือ ที่โรงพยาบาลอู่ทองนะคะตรงนี้เลยแล้วได้ไปเที่ยวที่ด่านช้าง ก็เลยต้องไปแก้บนที่ด่านช้าง ดอนเจดีด่านช้างอะไรล่ะดอนเจดีพูดผิด ไปจ้าอีก40 โล เอาล่ะหลังจากที่ฉันขับรถมากว่า4 ชั่วโมงตอนนี้เราก็ถึง ดอนเจดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลงไป ไหว้สักการะหาอะไรกินแล้วก็ ขับรถต่อกลับไปนอนในเมืองสุพรรณ นะคะ ไม่มี activity อะไรแล้วค่ะ นี่นะคะอนุสรณ์ดอนเจดี พระนเรศวรมหาราชที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ได้มาแล้วนะคะก็จะมีพานกับพวงมาลัยให้เลือกดิฉันก็เลือกเป็นพวงมาลัยมา เดี๋ยวไปไหว้ก่อนนะ เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะภารกิจกลับมาไหว้สักการะพระนเรศทั้งสองที่ของเรานะคะเดี๋ยวกลับไปหาอะไรกินนอนแล้วก็พรุ่งนี้เตรียมกลับบ้านเย้ไปจ้ะ สภาพตอนนี้ก็คือกินหอยทอดที่ซื้อมาจาก
다른데 어딜 가셔도
อนุสรณ์สถาน
들어가세요.
ก็ ดูซีรีส์อยู่ เพราะปกติแบบ วันทำงานจะก็นั่งดูที่ร้าน พอมาเที่ยวก็แบบไม่ได้ตามเก็บวันนี้ก็เก็บเลย ไม่ออกไปไหนแล้ววันนี้นอนอย่างเดียว อ๋อที่ม้วนรีสอร์ทเขามีคาเฟ่ด้วยนะพรุ่งนี้เปิดแบบ8 โมงเปิดแล้ว เดี๋ยวมาดูว่า อีนี่จะตื่นไหม สภาพหน้าก็คือสดทุกวัน ตอนนี้นะคะ ดิฉันก็ ปฏิบัติภารกิจตามหาปลาสลิดกลับไปให้แม่นะคะ คือตอนมาแม่บอกว่า ไม่ต้องไปหรอก ฝนมันตกพายุมันโน่นมันนี่ แต่พอนี่บอกว่าแบบเออไหนๆก็จะไปแบบตั้งใจแล้วก็มาแม่ก็บอก จะไปแวะสุพรรณอยู่ใช่ไหมเอาปลาสลิดมาด้วย กูก็เลยต้องมาตามหาปลาสลิดให้แม่นะคะ ตอนนี้ตอนแรกว่าจะไปพิพิธภัณฑ์ลูกหลานมังกร แต่ว่ามัน9:30มันยังไม่เปิดก็เลยมาวัดป่าเลไลนะคะ ไปตามหาปลาสลิดให้แม่ ก็คือช่วงนี้ที่มา2 ถึง 9 ตุลามีงานที่วัดพอดีนะคะ ฝั่งนู้นก็จะขายของเนี่ยงานโอท็อปอะไรสักอย่าง เขาบอกว่าปลาสลิดให้เดินเข้ามาในซอยนี้ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเจอ ปลาสลิดไหม นี่เหรอ นี่เหรออู้นี่ไง ปลาสลิดปลาช่อนแดดเดียวมาเลย ฉันไม่รู้จักปลาสลิด ไหนเอ่ยปลาสลิดค่ะ อันไหนคะ ปลาสลิด
160
7 ตัว 160 บาทเหรอคะ ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วอ๋อแขนฉันกล้ามขึ้นแล้ว ปฏิบัติการตามล่าปลาสลิดให้แม่นะคะ ก็คือ เอามา6 โลเลย แล้วก็น้ำพริกด้วย น้ำพริกปลาสลิด กลับบ้าน